จังหวัดลพบุรีสืบสานประเพณีโบราณ กวนข้าวทิพย์ถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดนิคมสามัคคีชัยบ่อหก ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พระภาวนาวชิรญาณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดนิคมสามัคคีชัย ประธานฝ่ายสงฆ์ นายอำพลอังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีกวนข้าวทิพย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพลตรีสิทธิชัยคัตตพันธ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สิบสาม นายพิษณุ ประภาธนานันท์ นายอำเภอเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนร่วมพิธีในครั้งนี้ วันวิสาขบูชาถือเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งตรงกับวันประสูติ วันตรัสรู้ และวันปรินิพพาน ของสมเด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน เจ็ด ปีเถาะ ตามประเพณีของคนไทยชาวพุทธ ซึ่งได้สืบทอดกันมาแต่โบราณ ก็จะมีการกวนข้าวทิพย์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ในวันวิสาขบูชา ด้วยมีความเชื่อและศรัทธาที่ว่าเป็นอาหารทิพย์ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสวยแล้ว ได้บรรลุอนุตตรสัมโพธิญาณ ตรัสรู้อริยสัจสี่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ซึ่งได้รับการยอมรับว่าเป็นการตรัสรู้อันยอดเยี่ยมไม่มีผู้เสมอเหมือน หลังจากได้เสวยข้าวมธุปายาสหรือข้าวทิพย์ที่นางสุชาดาธิดาของเศรษฐีหมู่บ้านเสนานิคม ได้นำมาถวายก่อนที่พระพุทธองค์จะตรัสรู้หนึ่งวัน ซึ่งช่วงเวลาจัดงานประเพณีกวนข้าวทิพย์ของชาวพุทธในภาคกลาง ปัจจุบันนิยมทำกันในช่วงก่อนวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก หรือเดือน เจ็ด ในปีที่มีเดือน แปด สองหน โดยในจังหวัดลพบุรีที่วัดนิคมสามัคคีชัยบ่อหก ได้มีการจัดประเพณีกวนข้าวทิพย์สืบเนื่องกันมามากกว่า หกสิบ ปีแล้ว โดยในห้วง สาม ปีที่ผ่านมาประสบปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้เว้นการจัดพิธีกวนข้าวทิพย์ไป พระภาวนาวชิรญาณที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดนิคมสามัคคีชัยบ่อหกได้เมตตาให้รื้อฟื้นพิธีกวนข้าวทิพย์ของวัดขึ้น เพื่อสืบสานประเพณีอันทรงคุณค่านี้ไว้ ให้เป็นมรดกตกทอดแก่ลูกหลานไทยสืบไป และส่งเสริมให้วัดเป็นศูนย์กลางแห่งการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธองค์อีกด้วย